สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดคุณคมสันเจได้มีการโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กโดยมีใจความว่า อีกแล้ว มีหลักฐานช่วยจำเลยหลุดคดีได้ ใครเชื่อ ก็ออกลูกเป็นจุดๆนายต่อดินเป็นสุนัข ถูกน้ำร้อนรวกเพราะโดน เอฟ ซี และยูทูบเบอร์สายอวยจำเลย รุมด่ายับ เมื่อคืน บักแต่แต่ผู้หิวยอดวิว เลยไร้สดมามุกเดิมคือ ครอบครัวตัวเองช่วยจำเลยได้ฮ่าฮ่าฮ่า เรื่องบางเรื่อง คนในครอบครัวเขารู้ดีอะไรเป็นอะไรก็แค่ยังไม่ได้ไปขึ้นศาล วันนั้นเขามาวัด จี พี เอส ใครอยู่ตรงไหนตายายอยู่ที่ไหน ยังไม่ถึงตรงนั้น ถ้าคุณเก่งคุณคิดว่าคุณมีอำนาจล้นเหลือ ช่วยลุงได้ช่วยป้าได้พวกผมจะถอย เรื่องของเรื่อง มันมีอยู่นิดเดียว ว่าผมทำคอนเทนต์กับลุงแล้วคุณเป็นใครคุณมาทีหลัง มาทำคอนเทนต์นี้ แล้วคุณมาจัว ให้ผมขอโทษเรื่องอะไร แล้วที่สำคัญผมก็มีอะไรดีไม่งั้นผมไม่ออกมาพูดอะไรหรอกผมมีคลิปเสียงตั้งแต่วันที่สิบถึงสิบเอ็ด ใครโทรมาบนภูเขา ผมมีข้อมูลมีคลิปเสียงมีอะไรเยอะแยะมากมายที่ผมจะไปสู้คดีเพื่อให้คนหนึ่งหลุด ผมไม่ใช่จะอะไรกับ เอฟ ซี นะ ถ้า เอฟ ซี เข้าใจผมแต่ถ้าเป็น เอฟ ซี ปลอมผมก็ไม่สนใจ ผมจะบอกว่า วันที่วัด จี พี เอส มีใครอยู่ตรงนั้นบ้าง ผมถามทนายที่ดูแลคดีนี้ด้วยว่าคุณเอาอะไรเอาหลักฐานเอาพยานอะไรไปชนะเขา ผมจะบอกให้นะ คนที่จะทำให้ คนคนหนึ่งรอดพ้นจากคดีเขาคนนั้นเป็นใคร คุณยังไม่รู้เลยใครจะเลิกติดตามผมผมไม่สนใจ แต่ผมถามใครกันแน่จะทำให้ลุงรอดพ้นคดีไปถามทนายเลยผมจะบอกให้ว่า วันที่เจอศพน้อง ใครโทรมา ใครโทรลงมาหาแม่ผม ใครที่บันทึกเสียงนั้นไว้ ถ้านายยังไม่ได้คลิปเสียงนี้ด้วยซ้ำผมจะบอกให้ คลิปเสียงมันอยู่กับผม ใครโทรลงมา และวันที่วัด จี พี เอส วันที่น้องหายใครอยู่ในเหตุการณ์ยังไม่มีใครรู้จัก กี่ครั้งกี่หนแล้ว ที่นายคนนี้ ใช้มุกแบบนี้มาหากินกับยอดวิว ใช้มุกแบบสร้างภาพให้ดูดีขึ้น เวลาที่ตัวเองเพรียงพล้ำ ผมบอกได้เลย ความคิดของคนคนนี้น่ากลัวมาก ทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองรอด นกสองหัว ลิ้นสองแฉก ยังต้องยอมแพ้มัน ภายหลังที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า เกลียดขี้หน้ามึงว่ะ ไปตายซะ ไอ้นี่กับไอ้ผวยสูสีกันในเรื่องการสร้างคอนเทนต์ หน้าตาก็โคตรจะทุเรศแถมสันดานยังเลว แล้วความดีของมึงอยู่ที่ไหนวะ ไอ้หน้าหนูผีพันปี ไหนว่าวันที่สิบเอ็ดมันไม่ได้อยู่ในพื้นที่ไม่ใช่หรือ ครับ มันไปที่ไหนสักแห่งนี่แหละ ผมจำไม่ได้ แล้วมันจะเป็นพยานได้ยังไง งึด ตลกโจ๊กสี่กอ คณะ เถียงนาเพ้อรำพัน ฮ่าฮ่าฮ่า วันที่สิบเอ็ดมันไปสกลนคร มันไม่รู้เรื่องหาอะไรเลย ถ้ามึงรู้ รู้เรื่องมาจากคนอื่นนั่น มึงเป็นพยานไม่ได้แล้ว ใช่แล้ว มันจะมาบอกว่า รู้ดี ใครอยู่ไหน โคตรเกลียดเลยว่ะ พอๆกับไอ้พวย อีแปรนสันดานชั่ว พวกลวงโลก ทุย กูขี้เดียดคัก สงสัยต้องขึ้นซื้อแป้งให้มันอีก เวลามันพูดโกหก มันชอบทาแป้ง ฮ่าฮ่าฮ่า กูไม่รู้หรอกใครรู้อะไร ตอนนี้ก็อยากรู้แค่ว่า เมื่อไหร่โควิดจะหาย เรื่องของมึงบักแต่แต่ หิวแสงอีกแล้วนะมึง ยิ่งพูดยิ่งทำให้ เอฟ ซี เกลียดเข้าไปอีก ถ้ามีหลักฐานช่วยจำเลยได้คงไม่ปล่อยให้เขา เอาข้อหามายัดให้เป็นจำเลยจนถึงทุกวันนี้หรอก ที่พูดออกมาทำนองขู่ เอฟ ซี ที่ติดตามอยู่ว่า อย่าคิดทำอะไรกับมัน เดี๋ยวจะไม่ช่วยจำเลย ถ้าคิดช่วยคงจะช่วยพี่สาวมันแค่นั้นแหละ แต่กับลุงมันคงไม่ช่วยแน่ๆ แต่มองแล้วไม่รู้มันจะช่วยได้ หรือเรื่องมันถึงศาลแล้ว ปากคำมันก็ให้ไปแล้วกับตำรวจ เขารวบรวมเอาหลักฐานเข้าไปสู่กระบวนการแล้ว โกหกตามเคย คนมันหน้าด้าน โกหกได้ เอามานั่งหัวเราะกัน ในครอบครัว ได้ยอดวิว น่าเบื่อจริงๆ ไอ้คนคนนี้ ถ้ามีจริง ยื่นต่อศาลหรือยัง รีบยื่นนะ ไปยื่นที่หลังศาล เขาไม่รับ ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ย มีใครเบื่อเรื่องกกอกเหมือนเราบ้าง เมื่อไหร่จะจบวะ เชื่อตำรวจ เชื่อนิติวิทยาศาสตร์ครับ ไม่เชื่อ เรื่องแฉ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น สรุปแล้ว เน่ามาก สำนวนหลักฐาน เขาอยู่ที่ศาลหมดแล้ว ไอ้ซื่อบือ มันสร้างภาพเพื่อให้คนสนใจ มันจริงๆแล้ว มันไม่มีเหี้ยอะไรเลย หลอนไปวันๆ ผมบอกคำเดียวคือ มันต้องการเงิน คือพี่เขยพี่สาวมัน อยู่กลุ่มเดียวกันคือ เลวทรามชาติชั่ว หลานตายทั้งคน พวกมึงยังทำได้ลงคอ ที่รู้รู้แต่แต่บ่ได้อยู่แน่ๆ ฟังแล้วคุณเริ่มเพ้อเจ้อล่ะ